eFootballNonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย TYT Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้วันจันทร์นะครับที่4นะครับพฤศจิกายน 2567 นะก็วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมีแพ็คใหม่เข้ามานะครับก็คือด้านซ้ายของเราที่เห็นนี้นะฮะก็คือแพ็ค Epic European Cup Attackers นะครับซึ่ง คนที่มาใหม่ของเราวันนี้ 3 หนุ่มสุดหล่อของเรานะครับ1ก็คือโจฮันคราฟนะครับจาก Ajax Amsterdam แล้วก็เจ้าชายหมาป่านะครับ francescototti แล้วก็ครับสตอยคอฟด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีถึง2นักเตะที่เป็นนักเตะบัลลังก์ดอร์เลยนะฮะอย่างสตอยคอฟแล้วก็โจฮันคราฟด้วยวันแล้วก็มาดู teaser กันเลยดีกว่านี่ล็อกหลบนะครับก็ โจฮันคราฟนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนักเตะนะครับที่ได้รับบัลลังก์ดอร์นะครับผมเป็นอันดับที่3นะครับผมที่เยอะที่สุดนะครับนอกจากลิโอเนลเมสซี่นะครับผม8สมัยคริสเตียโนโรนัลโด5สมัยแล้วก็โจฮันคราฟด้วยนะครับซึ่งโยฮันคราฟนะครับผมในปีนั้นนะครับก็ 1972 นะครับเป็นปีที่ได้บัลลังก์ดอร์นะครับสมัยอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับคนต่อมานะครับผมเป็นคนที่ผมชื่นชอบเป็นส่วนตัวเลยเหมือนกันนะครับสำหรับ francescototti นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนนะที่อาจจะยังไม่ทันดูบอลนะในยุคก่อนๆหน้านี้นะครับใครที่เป็นแบบว่าเพิ่งอายุประมาณ เพิ่งเริ่มดูบอลนะฮะอาจจะยังไม่รู้จักนะครับหรือว่าถ้าใครดูลึกหน่อยก็จะรู้จักนะครับก็ตอตตินะครับเป็นหนึ่งนักเตะที่นะครับเล่นกับสโมสรนะครับสโมสรเดียวก็คือสโมสรโรม่านะครับซึ่งเล่นมาอย่างยาวนานมากๆเลยคนต่อมาก็คือนะครับผมสตอยคอฟนะครับผมกองหน้าของทีมนะครับบาร์เซโลนานะครับผมก็เป็นหนึ่งในนักเตะนะครับที่ได้รับบัลลังก์ดอร์ด้วยเหมือนกันนะก็ก่อนหน้านี้นะครับใครที่ เล่นนะครับ eFootball ในปีที่แล้วนะครับก็จะได้รับนะครับผมตัวฟรีมานะใครที่เปิดได้เล่นมาก็ต้องบอกว่าโหดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแพ็คนะฮะ โรดี้นะครับผมบัลลังก์ดอร์นะครับก็ยังคงอยู่นะใครที่ยังไม่ได้นะครับก็นะครับเข้ามาเปิดเกลือกันได้นะครับผม <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับให้ดูประมาณนี้กันซึ่งวันนี้นะครับหลักๆเลยเราจะมารีวิวกันนะครับผมสำหรับ European Cup Attacker นะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับนอกจาก3ท่านที่พูดมานะครับโอเคครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไม่ให้พูดช้าเลยนะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับการ์ดอื่นๆนะแพ็คอื่นๆที่ยังไม่ได้เปิดนะ ใครที่ยังไม่ได้ลองมาเปิดก็มาเปิดดูได้นะครับเพราะว่าก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ2วันแล้วก็ในส่วนของ Showtime นะครับผมก็ตัวนี้ยัง เหลือเวลาอีกประมาณกี่วันครับเนี่ย ถ้านับวันนี้ด้วยก็เกือบ 10 วันเลยนะ ก็ประมาณวันที่ 14 นะครับ วันนี้วันที่ 4 นะ ก็ 14 นะถึงจะหมดเนาะ ก็ไปครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนะครับผมแพ็คของโยฮันครัฟนะฮะ ก็ยังอยู่อีกประมาณ 6 วัน นั่นหมายความว่าโยฮันครัฟไปนะครับ ก็โรดี้ก็ยังอยู่นะ ใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ลองมาเปิดกันได้นะครับผม เอาละ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ European Cup Attacker กันนะสามหนุ่มสุดหล่อวันนี้นะครับ ว่าใครแต่ละคนนะครับ ค่าพลังตรงไหนนะครับ โดดเด่นกันบ้างนะครับ แล้วก็เหมาะจะใช้งานยังไงนะ ก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับตามสไตล์ของ eFootballNonstop นะครับผม โอเคนะครับ คนแรกนะครับผมโจฮันครัฟนะครับ การ์ดเปิดมาครับ ค่าพลังสูงถึง 87 เลย ซึ่งตรงนี้ตันถึง 101 เลยนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นการ์ดนะครับที่ค่าพลังสูงสุดนะครับในตอนนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็ฉายานักเตะเทวดานะครับผม โอเคแหละนะครับ ส่วนสูง 180 นะครับ อายุ 26 ปีนะครับ แล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ทีม Ajax Amsterdam แล้วก็ลีกนะครับผมของฮอลแลนด์นะครับ ปีที่เล่นก็เป็นปี 1972ถึง73 นะ ส่วนสไตล์เป็น Deep Lying Forward นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาด้วย โอ้โห รวมถึงกองกลางด้วยนะ ค่าพลังนะครับผมที่จะเด่นเลยนะครับ ก็จะคือในส่วนของ Ball Control Dribbling Tight Possession นะครับ Low Pass Lofted Pass Lofted Pass นี่อาจจะยังไม่เขียวนะครับ ยังเป็นสีส้มๆอยู่ แล้วก็ส่วน Finishing นั่นก็คือก็เกือบจะเขียวนะครับ 79 อีกนิดนึง แต่ก็มี booster มาช่วย แล้วก็ในส่วนของนะครับลูกโค้งนะครับผม curl นะฮะ แล้วก็speed นะครับ speed กับ speed ต้นก็ถือว่ามีความเร็วที่โอเคเลยนะ 80 83 เลย แล้วก็ค่าพลังในส่วน kicking power นะครับ jumping physical contact แล้วก็ balance นะครับ ก็ balance ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่าพลังค่อนข้างสมดุล แล้วก็ โอ้โห ดูสิ นะครับ weak foot นะครับ accuracy นะฮะ ก็คือ very high เลยนะ นั่นหมายความว่านักเตะอย่างโจฮันครัฟนะครับผมถนัดถึง 2 เท้าเลยนะครับ เพราะว่าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ นั่นแปลว่าคือสามารถใช้ได้ทั้ง 2 เท้าเลยนะครับผม ส่วน skill booster นะครับ ก็เป็น Fantasista นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของนะครับ ball control dribbling นะครับผม โอ้โอเคเลยนะ นี่คือสายเลี้ยงบอลอย่างแท้จริงเลย สุดยอด ส่วน skill ที่ได้มานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Phenomenal Pass โอ้โห Phenomenal Pass ต้องบอกว่านานมากๆแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นนะฮะ ตัวสุดท้ายที่เห็นน่าจะเป็นในส่วนของ เบรดี้นะ แล้วก็ชาบีซีมอนนะครับ ซึ่งเป็น skill ในการจ่ายนะครับผมจ่ายที่แบบว่า คือท่าทางแปลกๆก็คือสามารถจ่ายได้นะครับ แล้วก็คนต่อไปนะ francescototti นะครับผมเจ้าชายหมาป่าเจ้าชายโรม่านะครับก็ส่วนสูง 180 นะครับผมแล้วก็อายุ 25 ปีนะตอนนั้นนะครับ เหมือนแพ็คนี้จะรวมคนสูง 180 มาเลยนะครับก็สัญชาติอิตาลีนะครับทีมที่เล่นก็คือโรม่าลีกอิตาลีนะครับก็เป็นปีที่ปี 2000 ถึง 2001 นะ ส่วนสไตล์ที่ได้มาก็คือ Creative Playmaker นะครับแล้วก็สามารถเล่นในส่วนของหน้าเป้าได้ด้วย นะก็คือเป็นกองหน้าที่แบบว่าสร้างสรรค์เกมนะครับผม ก็น่าจะเป็นในส่วนของนักเตะนะครับยุคแรกๆนะครับที่เล่นในตำแหน่งแบบว่ากองหน้าตัวหลอกเนาะก็คือเป็น false nine นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าเป็นตำแหน่งที่ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนค่าพลังที่เด่นนะครับจะเป็นในส่วนของ ball control นะครับผม dribbling แล้วก็ tight possession แล้วก็ low pass ด้วยfinishing ก็ถึงสูงถึง 81 เลยนะ สูงกว่าโจฮันครัฟอีกนะฮะโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยนะฮะส่วน speed ต้นนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 76 กับ 79 นะครับส่วนตัวแล้ว ตอตติก็คือไม่ได้เป็นคนที่มีความเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็สามารถเล่นในเกมรุกได้ค่อนข้างดีส่วนมากจะเป็นคนที่จ่ายบอลนะครับให้เพื่อนรวมถึงยิงก็คือยิงได้ดีนะครับ นะแล้วก็ เท้าที่ไม่ถนัดนะครับก็มีอัตราในการเล่นที่ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเต็ม 5นี่ก็คือเอาไป4เลยก็คือสามารถใช้ได้ค่อนข้างดีเลยโอ้โหก็คือถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยคือต่อให้มาซ้ายขวานะก็คือแบบสามารถที่จะยิงได้เลยก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน booster ที่ได้มานะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับเทคนิคนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ ball control dribbling tight possession low pass นะครับผมให้กับการเล่นในส่วนของการจ่ายบอลในเกมรุกด้วยนะครับ โอเคฮะส่วน skill ที่ได้มานะครับ Player Skill นะครับก็มี Knuckle นะครับ Long Range Shooting Heel Trick First Time Shot แล้วก็ Phenomenal Finishing นะครับ One Touch Pass Through Passing แล้วก็ Wet Pass นะครับผม Outside Curler แล้วก็ Captaincy นะครับ จริงๆเนี่ยหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่า เหมือนแพ็คที่เปิดมาส่วนใหญ่นะกองหน้าที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหน่อยจะได้ skill แบบ Phenomenal มานะครับก็เมื่อก่อนนะกว่าจะมีแบบ Phenomenal มานะก็นานๆทีนะแต่อันนี้รู้สึกว่า มารัวๆเลยนะครับ Phenomenal Finishing เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นเอโต้นะครับอัลบาเรสนะฮะ หรือว่าคือใครอีกหลายๆคนนะมาตุกันรัวๆเลยนะเหมือนจะแบบว่าธรรมดาไปซะแล้วนะครับแล้วก็คนต่อไปนะครับผมสตอยคอฟนะฮะจากบาร์เซโลนา นะทีมชาติบัลแกเรียนะครับปี 1900 นะครับ 93 แล้ว 94 ด้วยนะครับซึ่งเป็นปีที่ได้รางวัลบัลลังก์ดอร์มาด้วยนะครับผมสำหรับสตอยคอฟของเราก็มาในสไตล์แบบ Goal Poacher นะครับผมซึ่งโอ้สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาด้วยนะครับรวมถึง กองกลางตัวรุกด้วยนะครับยืนมาเป็นหน้าต่ำก็สามารถเล่นได้ด้วยเหมือนกัน ส่วน stat นะครับที่เด่นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ ball control dribbling นะครับ แล้วก็ finishing ก็พอได้นะ heading ก็ส้มๆนะ แล้วก็ลูกโค้งก็ประมาณ 76 แล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับ ก็อยู่ที่ 79 แล้วก็ 81 นะครับผมในส่วนของ speed ต้นก็อยู่ที่ 81 ก็ความเร็วก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการเล่นนะครับผมเกมรุกนะ โอเค jumping ก็ 75 แล้วก็ kicking power 77 นะครับ แล้วก็ส่วน booster นะครับ boost ในส่วนของ balance แล้วก็ stamina ด้วยนะ คือจริงๆ สตอยคอฟเนี่ยก็ทำมาแปลกเหมือนกันนะ <laughs> คือเจ้าของบัลลังก์ดอร์อ่ะเออเจ้าของบัลลังก์ดอร์ควรจะมี skill แบบว่า เออ finishing ให้หน่อยไหมนะครับ อย่างปู่รอนะก็โดน nerf เหมือนกันนะ ไม่ได้มี skill พิเศษมาให้เหมือนกันทั้งที่ก็เป็นเจ้าของบัลลังก์ดอร์เหมือนกันนะ แปลกเหมือนกันนะ นะครับ ส่วน skill ที่ได้มานะครับ ก็จะมี heading นะครับ long range curler dipping shot rising shot นะครับ skill ในการยิงนะมีมาหมดทุกอย่างเลยนะสำหรับกองหน้ารวมถึง skill ในการเล่นเกมนะครับ ลูกกลางอากาศด้วยอย่าง heading กับ aerial ด้วยนะครับผม ก็มีทั้งความเร็วความคล่องตัว แล้วก็ในส่วนของการเล่นลูกกลางอากาศด้วยเนี่ย ถือว่าโอเคนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นกองหน้าแบบว่าตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มีความเร็ว แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยเนี่ย ผมต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยจริงๆ คือมีหลุดนะ มีหลุดเลยแบบโอ้โหหลบซ้ายหลบขวากระโดดมงนี่แบบโอ้โหหายเลยอะทุกคนว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ 3 นักเตะนะครับผมที่เป็น epic นะ ก็น่าสนใจทุกตัวเลยนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมอยากทำ full team บัลลังก์ดอร์นะครับ ก็สามารถมาเอาไปได้นะครับ อย่างสตอยคอฟแล้วก็โจฮันคาร์ฟด้วยนะครับนะก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรของ eFootball ด้วยนะครับ ส่วนคนต่อไปนะก็จะมาพูดถึงการ์ดไฮไลท์นะครับของอย่างโจฮันบาคาโยโกนะจาก PSV นะครับ ก็มาในสไตล์นะครับ Prolific Winger ซึ่งนะครับ stat นะครับก็อาจจะยังไม่ได้โหดมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นดาวรุ่ง แต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือ speed นะครับกับ speed ต้นนะครับ แล้วก็ balance ก็ stamina ด้วย ส่วน skill ก็จะเป็น Scissor Feint นะครับ Marseille Turn Cut Behind and Turn นะครับ Sole Control Long Range Curler Heel Kick First Time Shot แล้วก็ Two Passing ด้วยนะครับ ส่วนเท้านะครับก็อาจจะไม่ได้ถนัดนะครับ ทั้งสองเท้านะครับ ผมก็จะเน้นเท้าซ้ายนะครับ ก็แนะนำให้เล่นนะครับ เป็นปีกขวาแล้วก็ซามูโอโอโมโรดิออนนะครับผมนะครับจากสเปนเป็นดาวรุ่งอยู่เลยนะ เนี่ยสูงต้อง 193 แน่ทุกคน โอ้โห ค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ มาในสไตล์ Fox in the Box ด้วยนะครับ นี่ AI Speed Bullet ซะด้วยนะครับ ค่าพลังที่เน้นๆนะจะมีอะไรบ้างนะครับ ยังส้มอยู่นะ Finishing ก็ประมาณ 77 Heading 70 นะ Defense Engagement ก็ไม่มีนะ เฮ้ย แต่เห็นว่า โอ้โห speed ถึง 84 เลยทุกคน โอ้โห โคตรเร็ว โคตรนรกอะทุกคน <laughs> เร็วจัดนะ speed นี่คือมา 84 นะ แล้วก็ speed ต้น 73 นี่คืออาจจะเป็นร่างทรงของฮาแลนด์หรือเปล่าครับ นะ แล้วก็ดู เฮ้ย โอ้โห นี่นะ เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็ high เลยนะ ถ้าเต็ม 5 นี่คือ 4 นะ นั่นหมายความว่าคือเขาสามารถเล่นได้เกือบทั้ง 2 เท้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะ ถ้าเปิดในการ์ดไฮไลท์ได้มาเนี่ย คือถ้ามาปั้นดีๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย เร็วแข็งด้วยนะฮะ ส่วน skill ที่ได้มา <laughs> ต้องบอกว่าแบบค่อนข้างมาน้อยมากเลยนะ มี Cut Behind and Turn แล้วก็ Chip Shot Control นะครับ Rising Shot แล้วก็ First Time Shot นะ ถ้าสนใจก็เอาไปเพิ่ม skill กันได้นะครับ ส่วนคนต่อไปนะครับ ฟอเรียน โบลูกุลนะฮะ นะจากอเมริกานะครับผม ก็ส่วนสูง 179 อายุ 23 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ ก็คนนี้นะ ก็มาจากสโมสรโมนาโกนะครับ ในลีกหนึ่งของฝรั่งเศสนะฮะ สไตล์การเล่นก็จะเป็นในส่วนของ Goal Poacher แล้วก็ stat นะครับ ก็เน้นในเรื่องของเกมรุกนะฮะ Finishing ก็สูงถึง 77 เลย แล้วก็โอ้ มีความเร็วด้วยฮะ ความเร็วนี่คือ 82 84 เลยนะฮะ เอามาวิ่งแข่งกับพี่เป้ได้เลยนะครับ แล้วก็balance อยู่ที่ 73 ส่วน Physical Contact กับ Stamina ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็ แต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะถนัดนะ ถนัดเกือบทั้งสองเท้าเลย ส่วน skill ก็จะมี Mark Sale นะครับ Scott Move Acrobatic นะครับ First Time Rabona Penalty Special นะครับผม ก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักยิงจุดโทษให้กับทีมด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนคนต่อไปนะครับ ก็มาในลีกอังกฤษของเรานะครับ ผมกับมูดริกนะครับจากยูเครนนะ ก็มาในสไตล์ Roaming Fake นะฮะ ก็เป็นตัวแบบว่าตัวหลอกนะครับผม ซึ่ง โอ้ stat ก็โอเคนะ โอ้โห ความเร็วโคตรเร็วอะทุกคนนะ 86 85 เลยนะครับ ใครเป็นสายนักวิ่งนะ ก็มาสอยกันไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดได้นะ แต่ว่า stamina ก็คือ 71 นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ <laughs> หมดแรงง่ายหน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าน่าจะเอามาเล่นเป็นในส่วนของ sup นะ skill ก็มีนะครับ Double Touch นะครับ Scott Move นะครับ Long Range Chipping Dribbling One Touch แล้วก็มี Gamesmanship แล้วก็ super sub ด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็น super sub เลยนะความเร็วลงมาครึ่งหลังนี่ยิงกระจุยเลยครับ แล้วก็ มาคัส เอ็ดวาร์ดนะครับ ตัวนี้ก็เคยเห็นอยู่นะครับ เคยมาเป็นการ์ดแบบว่า Player of the Week อยู่นะครับสำหรับนักเตะอังกฤษนะครับที่เล่นอยู่ในโปรตุเกสนะครับ มากับสไตล์ Creative Playmaker โอ้ skill เขียวเยอะเลยนะ เออ การไฮไลท์ skill เขียวนะครับผม Ball Control Dribbling Tight Possession นะครับผมแล้วก็ Curl ด้วยนะฮะ ก็เป็นเน้นในเรื่องของ ตัวทำเกมนะครับผม speed ก็ 78 แล้วก็ speed ต้น 84 นะฮะ ส่วน balance ก็สูงถึง 84 เลยนะ แต่ว่าจะอ่อนแอในเรื่องของ balance นะครับ แล้วก็ physical contact ก็คือโดนชนก็คือปลิวเลย <laughs> ว่าง่ายๆนะ โอเคนะครับ ส่วน skill ก็มี double touch นะครับ ที่จำเป็นนะสำหรับการเล่น แล้วก็ตาตี้นะครับคาสเตลลาโนสนะฮะจาก อาร์เจนตินานะครับผมก็มาจากทีมราโง่นะฮะลาซิโอของเรานะครับผม ซึ่งมาในสไตล์ Goal Poacher ซึ่ง stat นะครับก็อาจจะยังไม่ได้โหดมากเท่าไหร่ เพราะว่าคือเป็น นักเตะที่ไม่ได้ค่อนข้างที่จะมีในส่วนของความเร็วเท่าไหร่นะ มี skill มี stat นะครับ aggression ด้วย จริงๆ กองหน้าที่มี aggression เนี่ยจะมีการเล่นในส่วนของการบีบพื้นที่นะของเกมรับฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลยทำให้แบบว่าบีบบอลได้นะครับ ช่วงไหนที่แบบว่ากองหลังนะแบบล้าๆแล้วครึ่งหลังเนี่ยแล้วยังตามอยู่เนี่ยเอากองหน้านะครับที่หรือว่ากองกลางที่มี aggression เยอะๆเนี่ยไปบีบนะก็สามารถแย่งบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ พีเคเฟอร์นันเดสนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ จากสเปนนะครับมาในสไตล์แบบ Dummy Runner Dummy Runner จริงๆ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นักเตะที่เป็น Dummy Runner ไม่ค่อยมีนะ ก็คือตัววิ่งหลอกนะครับ ผมว่าง่ายๆนะ นี่นะครับ ส่วน stat ก็ค่อนข้างแบบครอบคลุมนะ ก็จะสีส้มเกือบทั้งหมดเลย นะครับแต่ว่า speed นี่คือแบบช้ามาก แต่ว่าจะได้ speed ต้นมาที่ค่อนข้างเร็วนะครับผม แล้วก็ balance ที่สูงถึง 80 เลย ส่วน skill ก็จะมี Double Touch Squat Move Acrobatic Finishing นะครับ First Time Shot นะครับผมก็เป็น skill ที่กองหน้านะครับ มีควรจะมี ส่วนตัวสุดท้ายนะครับหลุยเฮนริกฮะเฮนริเก้นะฮะ ส่วนสูง 181 นะครับ อายุ 23 ปีนะครับ จากบราซิลในสไตล์ Prolific Winger นะครับ ก็ เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับผม <laughs> ไม่เด่นสักทางนะครับผมไม่ไปสักทางนะครับผมก็ball control นะ dribbling tight possession นะครับ เด่นๆ แต่ยังเป็นสีส้มอยู่นะ สีส้มแต่ว่าเด่นๆก็จะมี dribbling นะครับผมแล้วก็ความเร็วนะ 82 84 jumping physical contact balance stamina นะครับ ก็ ส่วน skill มีมาน้อยมากๆเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะใช้อะไรได้นะครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็น super sub นะ ใครเป็นสายนักวิ่งก็มาสอยกันไปกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับผม 3 นักเตะนะครับ ด้านบนนะครับก็มาจับประจองกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเปิดแพ็คนี้กันนะครับ สุดท้ายถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ รวมถึงกดปุ่มไลค์ตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากๆครับ